สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก เจอกันหลังหวยออกนะคะ ดีใจกับพี่น้องด้วยนะสำหรับพี่น้องที่ ติดตามแล้วก็ได้หวยวิ่งได้2ตัวเนาะ ชุดคัดเล่นไม่ว่าจะเป็น สูตรก็เข้าดีอยู่นะ ก็ ตอนแรกก็นึกว่า พี่น้องจะได้ข้างบนด้วย นึกว่าจะเว้นให้สักงวดหนึ่ง <laughs> สุดท้ายก็ได้ข้างล่างอย่างเดียวนะก็แต่ก็ดีใจนะ ไม่ว่าจะเป็น VIP หรือว่าจะเป็นพี่น้องข้างนอกก็ดีใจด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ตามกลุ่มตามเพื่อนตามไลน์นะคะ จะได้หากันเจอเนาะเผื่อว่ารวยแล้วอยากจะอุดหนุน เป็นค่าแพมเพิร์สค่าผ้าอ้อมค่าน้ำเกลืออะไรก็แล้วแต่ช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้เป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นทุนให้อาจารย์ก็ยัง ก็ดีนะคะ ช่วยซื้อน้ำหอม อาจจะช่วยซื้อน้ำหอมของอาจารย์แล้วว่าหรือว่าจะเป็นพวกกาแฟ ลดความอ้วนหรือว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะน้ำหอมมี10กว่ากลิ่นนะ เยอะกลิ่นดังๆทั้งนั้นแหละแล้วก็ใช้ได้ทนนานถึง2วัน ติดเสื้อผ้าทนมากนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นไฮโซที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการบูนเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นหอมหวานแบบนั้นไม่ใช่ high class เลยพี่น้องกลิ่นน้ำหอมนะ ดีที่สุดแล้วก็กาแฟนี่ก็ การันตีพี่น้องถามอาจารย์ว่าใส่อะไรบ้าง ให้อาจารย์อธิบายใน YouTube <laughs> มันเป็นการทรมานอาจารย์เกินไปหรือเปล่าอาจารย์ก็ประกาศบอกว่ามันเป็นผลไม้ <coughs> เขาทำผลไม้เป็นผลไม้อบแห้งนะแล้วเป็นบดเป็นกาแฟลดความอ้วน31ชนิดอ่ะนะอาจารย์ก็ตอบได้แค่นี้แล้วมันก็เป็นผลไม้บางตัวที่ลด ที่เป็นยาระบายลดได้ลดความอ้วนได้แน่ๆแน่นอนใครอ้วนมากทานเช้ากลางวันเลยยิ่งเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะกาแฟไม่ได้เยอะมากมายไม่ได้ขมปิดปีไม่ได้ขมออกรสชาติขนาดนั้นกาแฟนุ่มนวลมากนะถ้าใครเป็นคอกาแฟอย่าลืมเอากาแฟที่พี่น้องบดใส่เข้าไปจะได้เข้มข้นแต่รสชาติหวานด้วยหญ้าหวานนะไม่ได้หวานเพราะว่าน้ำตาลหรืออะไรไม่มีคอฟฟี่เมดไม่มีแป้งอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นโรคเบาหวานเป็นอะไรต่ออะไรทานได้นะ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยต้องยิ่งทานเพราะว่าเราต้องลดน้ำหนักเพราะว่าข้อเข่าข้อขาไม่ว่ากล้ามเนื้อไขมันเราอ่ะมันเยอะเกิน ที่เรารับทานเข้าไปแล้วจะได้ลดเนาะ อ่ะ 21ตรงๆนะ ใครเล่น2ตาม2ที่อาจารย์บอกมันก็จะมีเพราะอาจารย์ให้วิ่ง2เล่น2เนาะก็จะมี02 24 22 <coughs> แล้วก็72แล้วก็21แล้วก็92มีเลข5-6ตัว ใครเล่นก็ดีใจด้วยได้นะคะไม่ต้องกลับเลยนะรอบนี้เนาะ วิ่ง เข้า2นะ ถ้าเล่นตามนี้ก็ได้เนี่ย21เห็นไหมคะ ก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะที่ได้ แล้วก็ได้ยิ่งได้ยิ่งทำบุญมากก็ยิ่งได้มาก1 2 3ตัวที่3คือ21นะพี่น้องก็น่าจะได้กันนะคะดีใจกับพี่น้องด้วยนะ แม้ว่าจะมีเลข2ตัวเดียวอาจารย์ก็คัดมาไว้ข้างหน้าเพราะว่าอาจารย์ดูแล้วมันไม่ดับนะเลข1ก็มาอยู่ตรงนี้21รอบหน้าข้างบนพี่น้อง อาจารย์ก็นึกว่าจะปล่อยเราสักรอบหนึ่งนะข้างบนเนี่ย ก็มาออกเบิ้ลอีกเบิ้ลหน้าอีก อาจารย์ก็คิดว่ารอบนี้ ในเมื่อเป็น <laughs> อะไรไปแล้วก็หน้างวดนี้ก็น่าจะเป็นของเราปล่อยให้เราเข้ามั่งอ่ะหวยคำนวณเราอ่ะ แต่อาจารย์ก็มาไว้ข้างหน้าให้นะ6นะ336เนาะ ก็ใครที่เล่นตามสูตรก็คิดว่า รอบนี้ผิด3สูตรนะ อาจารย์มั่นมากคือเลข8นะแต่ไม่มาไม่เป็นไรเลข8เลข9ไม่มาไม่เป็นไรอันนี้3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะได้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ มีอยู่3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วก็งวดนี้ ออกหลักร้อยเหมือนเดิมนะหลักร้อยมี3นะ โอเคนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เลขหลักร้อยเนี่ยนะพี่น้องจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วรวยๆปังๆอันนี้ก็ตามนี้ เข้าดีอยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ทุกอันวันนี้ก็เข้ามาคุยแล้วก็มีพี่น้องหลายท่านก็ลังเลอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกมาคอยถามแต่ก็ไม่กล้ายังรอดูรอท่าทีถ้าท่านใดไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรก็เล่นตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็ทำให้แบบนี้ตลอดเนาะแล้วก็จะไม่ทิ้งกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะมาช่วยอุดหนุนกัน ได้บุญนะพี่น้อง อุดหนุน ช่วยอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ขอเงินใครฟรีๆ <laughs> แต่ว่าอยากจะให้ช่วยทำก็ได้บุญนะช่วยซื้อกาแฟบ้าง ช่วยซื้อน้ำหอมบ้าง วิตามินบ้างหรือว่าจะใครขาดคู่ปีเสียหรือว่าอยากได้สร้อยข้อมืออยากได้ไหมอยากได้พวกนี้ พี่น้องทักมานะคะทักมาเนาะดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่โดนบ่นนะว่าหวยถูกแล้วก็เข้ามา แสดงความดีใจเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นนะแต่อาจารย์ก็เนี่ยมีช่วงนี้พอดีกลับมาก็มีเวลาก็ได้มาคุยกันเนาะก็ดีใจด้วยแล้วก็พี่น้องหลายท่านแล้วก็มีพี่น้องถ้าได้น้ำหอมล่าช้า ก็ขออภัยนะ รอนิดนึงนะ เพราะว่าอาจารย์รอน้ำหอมกลิ่นที่มันหอมที่สุดไปให้พี่น้อง นะ เพราะว่า พี่น้องบางท่านไม่แน่ใจว่าเคยใช้กลิ่นอะไร แล้วก็เคยใช้ครั้งแรกอาจารย์ก็จะจัดไปให้ ก็รอนิดนึงนะคะ โอเคเนาะวันนี้ก็เข้ามาคุยกันพอหอมปากหอมคอ ก็ มาแสดงความดีใจกับพี่น้อง งวดหน้า อาจารย์ก็มั่นใจนะ ถ้าหากว่า <laughs> ไม่มีอะไรเป็นอุบัติเหตุถ้าเป็นเลขของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มั่นใจว่าจะต้องมานะ ใครอยากเข้า VIP ได้เลข มันเชื่อเถอะค่ะ ไม่เข้าบนก็ต้องเข้าล่างแหละของอาจารย์น่ะ ถึงแม้ว่าบางงวดมันอาจจะไม่เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ยังไงพี่น้องก็ไม่มีผิดหวังกันนะ ยังไงก็ต้องได้ งวดนี้ก็ปังเหมือนเดิม ใครจะว่ายังไงก็ยังปังเหมือนเดิม ก็ยังได้เหมือนเดิมเนาะ ดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะ ขอให้รวยๆกันอย่างนี้ไปตลอดแล้วก็สัญญาว่ามีอะไรก็จะเข้ามาบอกแล้วเราจะไม่ทิ้งกันเนาะ ไม่ทิ้งกันเด็ดขาด ก็ขอให้รวยแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าอะไรอาจารย์ถ้าเข้ามาแล้ว ถ้าได้แล้ว ถ้าทำมาแล้วไม่มีการเปลี่ยนนะ ชอบเลขอะไรอาจารย์ก็จะทำอยู่อย่างเงี้ยจะไม่เปลี่ยนเลย จะไม่เปลี่ยนเลขนะ คือเราคำนวณดูแล้วว่า เลขบนเลขล่างเลขสองตัวเนี่ย มันมั่นใจแล้ว มันเป็นตัวเด่นแล้ว อาจารย์ก็จะทำออกมา จะไม่มีการเปลี่ยน เพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเรามั่นชัวร์ <coughs> ถึงจะทำออกมาให้พี่น้องได้นะ งวดหน้า แค่มองก็ใสแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าอยากจะมาเป็นสมาชิก อยากจะได้เข้ามาค่ะ เข้ามา ไม่ต้องรีรอ อยากรวยรวยเหมือนเขา เพราะเดี๋ยวนี้เนาะอะไรก็ใช้เงินกันทั้งนั้น ไม่ต้องไปคุยกับใครหรอกไม่มีเงินเสียงเราแผ่วเนาะเพราะฉะนั้นอยากมีเงิน อยากมีเสียงกับเขาบ้าง อยากมีเส้นเสียงกับเขาบ้าง ไปไหนได้ใช้เงินได้หยิบได้จับ อยากทานอะไรก็ได้ทานลูกเต้าอยากทานอะไรก็ได้ทาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งลุ้นว่า อันนี้จะพอไหมอันนี้จะได้ไหมอยากได้เงินเอาเงินไปไว้ใช้กับเขาบ้างเนาะ ก็ทักกันเข้ามา เบอร์นี้นะคะใครอยากเข้ามาเป็นสมาชิก VIP หรืออยากได้สูตรโต๊ดอยากได้กำลังวัน อันนั้นไม่ต้องพูดถึงนะกำลังวัน แล้วสูตรโต๊ดอ่ะ ก็บอกไว้แล้วว่า ขอให้รู้รางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร ไม่ว่าจะออกเบิ้ลหามตองอะไรก็ได้ทั้งนั้นเข้า1,000,000%เพราะว่าขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร เพราะทำครอบคลุมเอาไว้หมดเนาะใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ วันนี้ก็ มาแสดงความดีใจกับพี่น้อง ที่ทุกคนติดตามอาจารย์ก็รวยปังกันทุกท่านนะคะ เพราะว่าเลขอะ่ะ ถ้าให้ล็อกแล้วเนี่ย อาจารย์ต้องคัดสรรมาแล้วว่า มีล็อกเนี้ยสองล็อกเนี้ยยังไงถ้าพี่น้องเลือกเลขแล้วยังไงก็ต้องได้ นะคะ แล้วก็พี่อาจารย์ก็มั่นใจนะว่าพี่น้องทุกท่านเนี่ย ส่วนมากก็จะมีสูตรของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็มาดูของอาจารย์ด้วย ก็เอาไปเป็นพิจารณาเป็นความมั่นใจแล้วก็เข้าไปเล่นนะคะ อ่ะ งวดหน้า จัดไปแล้วว่ากันใหม่ ยังไงพี่น้องก็ต้องได้นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็มั่นใจอีกนะ เพราะว่าเราดูสำรวจแล้วว่ายังไงเลขงวดหน้าเนี่ยสวยนะ ติดตามแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เรื่องกาแฟที่พี่น้องถามว่ามันได้ผลจริงไหม พี่น้อง ตอนนี้กาแฟอาจารย์นะขายดีเพราะว่าอะไร ทานแล้วได้ผลจริงๆ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะบอกว่า ล้ำหน้า พุงล้ำหน้า ล้ำกว่าหน้าอกอีกอ่ะ มันได้ผลจริง มันลดพุงก่อนนั่นแหละ พี่น้อง เพราะว่ามันจะต้องลดตามลำไส้อะไรต่ออะไรเด็กของหนักๆที่มันติดค้างอ่ะ ต้องออกก่อน เพราะฉะนั้นอยากมีเอวก็อย่าลืมของอาจารย์เปิดใจรับไปเอาไปลองไปทานดูนะ สามกล่องหกกล่องก็ได้ผลแล้วนะสำหรับคนน้อยๆอ่ะ แล้วก็ทานไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เรียกว่าเราทานกาแฟติดคอกาแฟติดกาแฟ ทานกาแฟไม่มีน้ำตาล ดีกว่าไปนั่งเอาทั้งแป้งทั้งคอฟฟี่เมททั้งน้ำตาลเข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ดีใจกับพี่น้องด้วยที่รวยรวยปังๆ แล้วงวดหน้าเราจะรวยไปด้วยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ